กราบสวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้เอา พระแบ่งปันนะครับ เริ่มที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อย นะครับ เริ่มหลักร้อยนะครับ ใครชอบองค์ไหนทักทายเข้ามาได้นะครับ เป็นพระแบ่งปันนะครับ เป็นชุดแบ่งปันนะครับ ชุดนี้ นะครับ เริ่มที่หลักร้อยนะครับ ชอบองค์ไหนทักทายเข้ามานะครับ เดี๋ยวไปกันไวๆนะครับ ไปกันไวๆนะครับ ไปกันไวๆนะครับเดี๋ยวมาเริ่มนะครับ นี่คำมากคำข้าวคำหมาก นะครับคำข้าวนะครับ นี่ สวยๆนะครับเลี่ยมเดิมนะครับ นี่ ลงทองนะครับ นี่ หลวงปู่ศรี คำข้าวนะครับ ใครชอบนะครับทักทายเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับนะเพราะว่า มีคนเก็บกันนะครับ มีคนเก็บแล้วนะครับ นี่ โอเคนะครับ อันนี้ไปนี่เลยครับ อันนี้เป็นพิษณุโลกนะครับ พระพุทธชินราช น่าจะออกปี 15นะครับนะผมไม่แน่ใจนะครับ มี2เหรียญ นะครับ2เหรียญนะครับ มี2เหรียญ2สีนะครับ เริ่มที่หลักร้อยนะครับ ทุกองค์เริ่มที่หลักร้อยนะครับ นี่ต้องบอกก่อนนะครับเป็นพระแบ่งปันนะครับ นี่ ใครที่ยังไม่มีนะครับ เรียนเชิญได้นะครับ สวยๆโอเคนะครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับ นี่ มาดูอันนี้กิ่งไม่ทราบที่นะครับ กิ่งไม่ทราบที่ นะครับ ใครชื่นชอบก็ ทักทายเข้ามานะครับ แคปรูปเข้ามานะครับ ใครรู้ที่ นะครับ ทักทายเข้ามานะครับ โอเค วันนี้เป็น กูวัดฝางนะครับ วัดฝางพิมพ์นะครับ พิมพ์นิยมนะครับ นิยมนะครับ องค์จะใหญ่นะครับ กูวัดฝางนะครับ พระชุดนี้เริ่มที่หลักร้อยนะครับ เริ่มที่หลักร้อยนะครับ ใครชื่นชอบองค์ไหน ทักทายเข้ามานี่ ราหูนะครับ พระราหูองค์ใหญ่นะครับ ใครชื่นชอบนะครับ นี่ ทักทายเข้ามานะครับ โอเคนะครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าไปเร็วนิดนึงนะครับ มาดูนี่ เต่าบางคลานนะครับนะ นี่ ใครชื่นชอบ นะครับนะเริ่มต้นที่หลักร้อย นะครับนะเริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับ ครับ เป็นชุดแบ่งปันนะครับ ชุดแบ่งปันนะครับ อันนี้เป็น นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ ใครชื่นชอบนะครับ นี่ โอเคนะครับ นี่เพราะว่ามีถามกันมาเยอะว่ามีหลักร้อยไหม ผมจัดให้นะครับวันนี้ผมจัดให้นะครับ ถามกันมาค่อนข้างเยอะ นะครับนี่ นะครับ เห็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นะครับเริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับทักทายเข้ามานะครับใครชื่นชอบเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ เลี่ยมเงินเก่านะครับ นี่เลี่ยมเงินเก่านะครับ นี่ เดิมๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ชอบแคปรูปมานะครับแคปรูปมานะครับ ช่วงนี้ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพราะว่า YouTube ปิดกั้นเยอะนะครับช่วงนี้นะครับ ปิดกั้นมากนะครับ นี่ นะครับอันนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจนะครับตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับแต่พระดูดีมาก นะครับ หลวงพ่อโหน่งหรือว่าไม่แน่ใจนะครับ นะ เริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับใครดูชอบดูใช่ นะครับทักทายเข้ามานะครับ25 ศตวรรษนี่ เนื้อ ตะกั่วนะครับใครชื่นชอบก็ทักทายเข้ามานะครับ ดูให้ชอบให้ใช่ เริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับนะเป็นชุดแบ่งปันนะครับทักทายผมเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับขอหลักร้อยมั่งนะครับได้ครับจัดให้นะครับนี่ก็เป็นเนื้อตะกั่ว นี่สภาพใช้ นะครับเมื่อกี้สวยวิ้งเลย นะครับตามราคานะครับ นะ ไปเร็วนิดนึง นะครับนี่ นะ คุยานลพบุรี นะครับ นี่ ไม่ทราบกู่นะครับ ใครชื่นชอบนะครับทักทายเข้ามานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่อันนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ จะเป็นสวนเดี่ยวหรือว่าไม่แน่ใจนะครับโอเคเป็นเนื้อชินนะครับ ใครชื่นชอบนะครับเอาที่ถนัดเลยนะครับเอาที่ถนัด นะครับนะ วันนี้เอามาแบ่งปันนะครับ นี่หลวงปู่ทวด เลี่ยมเดิมนะครับ ไม่ทราบวัดไหนนะครับ นะครับเริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับอันชุดนี้นะครับ เริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดู นะ นี่ครับ เนื้อชินนะครับชินเงินออกชินเงิน ออกชินเงินนะครับ ก็ นะครับ สีมานะครับ ชินราชใบเสมานะครับนะ ครับเริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับนะดูองค์ไหนชอบ ทักทายเข้ามานะครับผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับ แคปรูปเข้ามานะครับ แคปรูปเข้ามานะครับนี่เป็น นี่เป็น โอ้โหมี ตัวกินยุงนะครับนะ ตัว นะครับ นะ ตัวกินพระด้วยนะครับเดินรอบเลยนะครับแสดงว่าเก่าจริง นะครับ นะ กำแพงเพชรนะครับ ซุ้มกอนะครับ นี่ครับ ดูให้ชอบให้ใช่นะครับ เริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับบอกเลยนะครับเริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับ นะ เริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับนี่เป็นสมเด็จระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับวันนี้มีมา1องค์นะครับ ดูให้ชอบให้ใช่ นะครับ นะครับ แคปรูปเข้ามานะครับเป็นพระแบ่งปันนะครับ นะ โอเคนะครับอันนี้ไม่แกะนะครับไม่ขอแกะ นะครับอันนี้เป็น นะครับไม่แกะนะครับอันนี้ไม่แกะนะครับเพื่อไม่การเสียเวลา นะครับก็แคปรูปเข้ามานะครับ นะเป็น นะครับ แร่บางไผ่นะครับพร้อมกรอบเงิน นะครับแร่บางไผ่พร้อมกรอบเงิน นะครับดูให้ชอบให้ใช่ค่อยทักมานะครับ นะ เริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับนะชุดนี้นะครับเริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับ ดีมีหลวงปู่ทวด97นะ1องค์นะครับ นะ ปู่ทวดนี่บอกเลยว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับแต่พอมีให้ชม นะครับ นี่ โอเคนะครับ อันนี้ นี่ นะครับเป็นเนื้อชินนะครับเนื้อชินนะครับ ที่ไหนถ้าผมลืมแล้วนะ ใครที่ดูชอบนะครับก็ทักทายเข้ามา เริ่มต้นที่1หลักร้อยนะครับหลักร้อยนะครับชุดนี้นะครับเริ่มที่หลักร้อย นะครับดูให้ชอบให้ใช่นะครับ ชินราชใบเสมาอีก1องค์นะครับ ชินราชใบเสมานะครับพร้อมกรอบพุกหนาๆนี่กรอบพุกหนาๆนะครับ ยังไม่แกะนะครับไม่แกะนะครับดูให้ชอบให้ใช่ นะครับ ดูให้ชอบให้ใช่ก่อนนะครับ นี่ฐานสูงกับฐานเตี้ยนะครับนี่ฐานเตี้ย นะครับ ดูให้ชอบไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ อันนี้เป็นหมากทุย นะครับเก่านะครับดูให้ชอบไม่ใช่ เริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับนะชุดนี้นะครับผมบอกเลยนะเป็นชุดแบ่งปันนะครับ เพราะว่า FC ทักทายผมเข้ามาเยอะนะครับขอเป็นชุดแบ่งปัน นะครับเป็นชุดแบ่งปันนะครับหลักร้อย ผมจัดให้นะครับผมจัดให้นะครับเป็น1ชุดนะครับเริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับนะ ทักทายเข้ามานะครับชอบองค์ไหนนะครับถ้าซื้อ2องค์ขึ้นไปลดพิเศษ นะครับ2องค์ขึ้นไปลดพิเศษนะครับ ก็วันนี้ฝากกดติดตามนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับนะกดติดตามกดหรือกดแชร์นะครับส่งไปแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ YouTube ค่อนข้างปิดกั้นเยอะนะครับบางทีผมทำคลิปไปบางท่านไม่เห็นนะครับก็ ขออนุญาตนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ ก็ฝากเบอร์ติดตามนะครับ 0889595294 นะครับผมสัน.บางคลานไปก่อนครับสวัสดีครับ